ครับมันสิไหลมาแบบนี้ครับผม ครับเดี๋ยวผมมีเส้นสื่อมั่วๆด้วยครับบ่อยากให้เห็นอันไล่ซื้อครับอันนี้นะครับบางทีเขาก็ฉีกครับ ก็ฉีกมา ครับ ผมสิปิ้นสองแผ่นครับ แผ่นหนึ่งนี่ผมสิติดใส่สมุดไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับไว้เบิ่งข้อมูลลูกค้านะครับแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งนี่ผมสิลงกล่องนะครับไว้ติดกล่องผมก็ติดกดอีกอันหนึง ครับกดมาอีกแผ่นหนึ่ง ครับ ขึ้นมาแบบนี้ ครับผม นี่ก็ดึงขึ้นมาจะหน่อย ครับประมาณนี้ฉีก อ่าครับผมอันนี้เป็นเอ่อเดี๋ยวเบิ่ง อันนี้เป็นเครื่องของคุณ นะครับ คุณวาทิตนะครับคุณวาทิตอยู่ที่จังหวัดเดี๋ยวก่อน <laughs> ปิดเบอร์โทรศัพท์ไปก่อนครับ นี่เด้อครับ อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับนะอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ เนี่ยเป็นมั่วๆเนาะครับอ่ะวันนี้ผมก็สีอันนี้เพิ่นสร้างเป็น อ่า New West หกหกแปดแปด ไอ ครับ ผมจะเอาไอ เอาแผ่นหนึ่งมาติดนี่เนาะครับ จะแกมา ครับเป็นเป็นกาวสองหน้าแบบนี้เนาะ ติดไว้ ครับ เอ่อข้อมูลส่วนหนึ่งผมก็ลงลงในคอมนะครับส่วนหนึ่งผมก็ใส่สมุดไว้ผมเป็นคนรอบคอบตื่นเด้ครับให้มันมี มันนี่พ่อผมได้รายชื่อกับที่อยู่แล้วผมก็สิเอาเป็นเอ่อ เป็นยังไงผู้ส่งเนาะครับผมได้กดออกจากหน้านี้ก่อน ผมก็สิไปเอ่อกดคำว่า นี่ครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเบื้องน้ำนี่ครับนี่คือผู้ส่งอันนี้ผมไม่เฮ็ดเป็นใน เป็นบันทึกข้อมูลไปแล้วครับ นี่นะครับผม ผู้ส่งก็กด กดนี้เลยครับกดปินเลย ครับ โอเคครับ นี่ครับผม อันนี้คือผู้ส่งนะครับ นี่ครับขึ้นมาแบบนี้นะ เออ กระชีเอาครับ อ่า ผู้ส่งนะครับผู้ส่งแป๊บ กระติไปครับ ไปกับใบนี้ครับอันนี้ใบเอ่อของคุณวาวาทิตเนาะชลบุรี อ่าครับได้สองใบแล้วเนี่ยยังอีกใบหนึ่งครับอีกใบหนึ่งก็จะเป็น เก็บเงินปลายทางเนาะก็จะกดออกจากนี่ก่อน กดออก กดถอยหลังครับเราก็ไป ไปเอาคำว่า ซี โอ ดี ครับ อันนี้ไม่มียอดนี่สำหรับโอนเงินเนาะ ก็มาคำว่า ซี โอ ดี แบบนี้ครับ กระแตเข้าไปปั๊บ ใช่ครับใช่ มาที่นี่ก็สิพิมพ์ราคาครับ คันว่ามันตัวน้อยเขาก็ขยับขึ้นเนี่ยตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลยจึ๊บปูน จึ๊บประมาณนี้ครับ เก็บเงินปลายทาง ห้าพันหนึ่งร้อย บาท บัตรที่นี่ก็ไม่แตะแตะพิมพ์ครับ ปึ๊บตัวนี้ นี่ครับผม กดพิมพ์ กดปิ้นกดปิ้น นี่ครับ นี่ครับ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทอันนี้เป็นเครื่อง New West หกหกแปดแปด ไอ เนาะ ดึงกันมาหน่อยเอาใหญ่ๆกันหน่อยเนาะขี่ครับ นี่ครับผมเรียบร้อย ก็สามอย่างนี่ครับที่ว่าผมติดลงกล่องสามสามอย่างนี้นะครับก็เรียบร้อยมามาที่นี่เข้ากับไป อ่าปรับจูนเครื่องกันมาที่ ครับ ทางบริษัทก็สิเห็นมาประมาณนี้ครับ ก่อนที่ผมจะส่งลูกค้าผมก็ต้องมาตรวจเช็คตรวจสอบที่นึงนะครับเนาะ ครับในกล่องก็ที่มีนี่ครับที่ว่าข่อยมา มีกระรอนมีน้ำมันสองที่ อ่ามีอย่างเนี้ย มีบาเลยครับมีปลอก safety ครับ ครับตัวนี้เขาจะแยกมาต่างหากครับผม นะ มีทอยเสียครับแถมมาหนึ่งครับ อืม ครับผม มีชุดประแจบอกมีโซ่ครับอ่ะ อ่าผมมีคลิปประเภทนี้หลายด้วยครับผมก็เลยเอาไว้ไว้อีกหน่อยเนาะมันจะได้คลิปโบยาวเนาะครับ เราออกมาจากกล่องครับ เออครับ ทางอุปกรณ์ห้องแถมนะครับ มีก็จะมีประมาณนี้ครับของที่ว่าแถมมากับเครื่องนะ เออแล้วก็เอา นี่เขาเขาลาดตัวนี้มาครับใส่มีคัตเตอร์ตัดออก เขาเรียกอะไรนี่ ผมเออแนวฮัดครับ <laughs> เนี่ยเป็นไทยป่ะซื้อมัน ครับ ตัดออกครับผม ห่อถุงมาอย่างดีครับ ถุงที่ห่อมาน้ำนี่มันก็จะเป็นไอ้ เอ่อประทับตานี่ครับซื้อยี่ห้อของเขาเลยครับผมนี่นะ เห็นบ่ ครับกับยี่ห้อ New West ครับเต็มเลยครับนี่เรื่องแดงนี่ครับ อ่าครับที่นี่ อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับผมมันจะถอดชุดไอ้ฝาครอบกรองอากาศออกก่อนครับ ใส่เป็นไขควงปากแบนนะครับ ที่นี่ก็ตัวกรองอากาศนี่ผมสิบ่ถอดนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมแนมมันอยู่นะครับ แต่ว่าตอนตอนนี้มันมืดเนาะเดี๋ยวผมจะไปปรับจูนมองแจ้งแก้นะครับ อ่าบัดนี้นี่ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปผมก็จะถอด <coughs> นี่ครับผม นะครับก็จะใส่เป็นประแจหัวทอกครับ มันจะมีน็อตอยู่นี่หนึ่งตัวสองตัวครับถอดตัวถอดตัวนี้ออกแล้วก็ถอดไอ้น็อตสองตัวนี้ข้างบนนี่ออกครับ ผมจะเอาตัวล่างก่อน ครับผมโอเค นี่ครับผมก็ดึงมาเลยครับ ครับท่อเสียที่ว่าตีมากับเครื่องนี่ผมสีบ่ใส่นะครับนะ เอ่อเพียงคือบ่ใส่ กะก็คงสิฮู้ดีเนาะครับเนาะใหญ่บอกเถอะ <laughs> ผมจะเอาท่อเสียที่ว่าทางบริษัทแถมมานี่ครับคือตัวนี้ครับ ครับ ผมจะเอาตัวนี้ใส่ให้แทนนะครับผมนะ เออ ใส่เข้าไปครับ ก็คันนี้ตึงเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ อ่าเปลี่ยนท่อใหม่เรียบร้อยแล้ว ผมก็สิ อ่าเช็คเบื้องรอบนอกครับ พอประมาณหนึ่งนะครับผม ก็สิเบิ่งว่ามีหม้องใดที่มันสึกหรอในบ่ครับ ฝาปิดน้ำมันดีบ่ เออเมืองลูกยางยังดีบ่มีรอยร้าวมีรอยแตกบ่จังซี่นะครับนะ ก่อนที่ก่อนที่จะไปจูนเครื่องครับก็สิเช็คประมาณนี้ครับ นะครับผม ก็บางที่ครับบางจุดผมก็แนมบ่เห็นก็มีเลยครับ คือว่ามันก็มีคนเฮามันก็มียอมผิดพลาดกันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ครับ ตัวใดที่ว่าสายตาผมแนมผิดพลาดนะครับที่ว่าเช็คบ่เหมือนก็ ต้องขออภัยลูกค้านะครับผมนะผมก็พยายามเบิ่งให้ดีที่สุด เบิ่งว่าหม้องใดมันสึกหรอมันมีหยังบ่เนาะ ครับ อ่าชุดประเก็นตัวนี้นี่ผมใส่ลูกค้าไปใส่เอาเองนะครับนะ นี่เขาแถมมาอยู่นี่ครับ นี่ประเก็นตัวนี้ละ นะครับเอามาใส่ใส่หม้องนี้เด้อเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนะครับ อ่า อ่ะก็เช็คมาแล้วก็ โอเคครับผมนะ ครับ อืมก็โอเคก็ประมาณนี้เนาะ มาทีนี้ผมก็จะไป เติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันก็สิปรับจูนคาบูให้ครับอ่าส่วนระบบน้ำมันในสูนี่ส่วนส่วนส่วนมากเลยนี่เครื่อง New West หกหกแปดแปด ไอ นี่ เท่าที่ผมขายมานี่นะครับ บ่เคยมีปัญหาเรื่องระบบระบบน้ำมันเลี้ยงสูบบ่ไหลออกเออบ่บ่ผิด <laughs> บ่เคยเจอปัญหาระบบน้ำมันเลี้ยงสูบบ่ออกนะครับสำหรับ New West หกหกแปดแปด ไอ นะครับส่วนมากเลยผมสิบ่ค่อยเช็คปานใดดอกนะครับเพราะว่าผมผมบ่บ่บ่เคยเจอปัญหาเสีย เออนะครับนะมาที่นี่ก็ไป วัดจุนขบูกันครับไป ครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนครับเติมน้ำมันแล้วก็ ปรับจูนขบู ปรับจูนขบูแล้วก็ ก็เทน้ำมันออกขึ้นครับเทน้ำมันนี่ใส่กระรอนขึ้นแล้วก็ ปล่อยไว้ให้ปล่อยให้ท่อเสียมันเย็นก่อนแล้วก็จัด เอ่อลงกองจัดส่งก็แค่นั้นเองครับนะ มาเติมน้ำมันกัน <laughs> เปิดฝาออกมาครับ น้ำมันนี่ผมไปผสมน้ำมันสองที่แล้วเด้อพี่น้องครับ ผมผสมแล้วมันกลายเป็นสี ดำๆครับ ผมนี่เติมประมาณสักครึ่งถังนะครับผมกาว แต่ว่ากาวบ่เคยแม่นจักเทียไล่ตั้งแต่โลนครับ <laughs> โอ้พอพอพอเดี๋ยวโลนอีก แม่มเกือบเต็มว่ะ อ่าครับ เกือบ ปิด มา ครับ อันนี้ผมต้องปิดแห้งนะครับผมเห็นหลายคนปิดจนว่ากินไก่เส้นเอ็นขึ้นไหมครับ ปิดแห้งหลายนะครับจนเอ็นขึ้นวะ <laughs> ปิดค่อยๆก็อยู่แล้วครับนี่นะ นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับ ครับอยู่แล้วครับ เห็นบ่ ครับนะ มาที่นี่ก็ มาจูนข้าวบูครับ จูนข้าวบูนี่ผมเฮ็ดคลิปหลายแหละผมบ่ให้เบิ่งน้ำดอก ผมสิว่าให้ฟังซื่อเด้อ จะหมุนเข้าไปเลยครับ ซึ่งตัว H และตัว L นะครับหมุนเข้าขวาสุดเลย ผมสิหมุนตัว H ก่อนนะครับ แล้วผมสิหมุนออกด้านซ้ายตัว H นี่หมุนออกด้านซ้ายอยู่ที่ จืบ เอ่อหนึ่งรอบเกือบเกือบครึ่งนะครับ ส่วนตัว L หรือว่าตัวโลนี่ตัวด้านในนะครับนะ ผมก็สิหมุนเข้าขวาสุดอีกคือกันครับ บอกง่ายๆคือว่าหมุนเข้าขวาสุดทั้งสองตัวเลยนะครับวิธีปรับจูนคาบูนะ ครับอ่ะมาที่นี่ผมสิหมุนออกด้านซ้ายเด้ออันนี้อันนี้ตัวตัว L เด้อตัว L หรือว่าตัวโลนะครับนะ หมุนออกด้านซ้ายที่จืบหนึ่งรอบแล้ว ปึ๊บ อ่ารอบครึ่งก็กลัวครับ กลัวแย่หลายเลยนะครับ มาที่นี่ผมสิปรับตัวที่ครับตัวที่ตัวทีคือตัวไหนตัวทีคือตัวนี้ครับนี่นะ นี่ครับภาษาอังกฤษเขียนว่าตัวทีเสียบเข้าไปหู้นี่พี่น้องเสียบเข้าไปเลยจึกๆ <laughs> นี่ครับเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนหมุนไปขวาประมาณสักรอบหนึ่ง นี่ครับประมาณรอบหนึ่งหมุนหมุนได้อย่างตี หมุนเพื่อให้เครื่องมันติดง่ายครับนะครับนะ มาที่นี่พอเครื่องติดแล้วเขาจะหมุนผ่อนกลับขึ้นไปนะครับอ่ะโอเค วันนี้เขาก็มาสตาร์ทนะครับเดี๋ยวก่อน ผมต้องผมต้องสตาร์ทมือซ้ายนะครับเพราะมือขวาผมยังเก็บอยู่เนาะผมจะขออนุญาตใส่ตีนเหยียบ ตัวนี้อันนึงตีนเหยียบนี่นึงนะครับเด้อ ขออนุญาตครับอ่าวิธีสตาร์ทก็ดึงดึงเอ่อดึงโช้คครับดึงโช้คมาครับมันจะดังแก๊กแบบนี้ครับ สวิตช์นี่เปิดเปิดขึ้นด้านบนนะครับผมเป็นลูกค้าหลายหลายท่านครับ อ่าสวิตช์บอดบดันขึ้นเด้แต่ว่าสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทถึงครึ่งมือกับว่าตีดอกพี่น้องเอ้ยขันเจ้าบดันอันขันเจ้าบดันสวิตช์ขึ้นด้านบนแบบนี้นะ ครับ คือว่าเอาลงนี่เอาลงนี่มันเอาลงนี่มันมันคือการปิดครับ เอาขึ้นนี่คือเปิดนะโอเค ที่นี่ก็ดึง อ่าดึงไปไอ้จนกว่าเสียงเครื่องดังเหมือนจะติด นะครับจนกว่าเสียงเครื่องดังเหมือนจะติดนะครับแล้วเราค่อย อ่าดันทุกลง หรือว่า กำคันเร่งอะไรกำคันเร่งนี่นี่ครับผมอ่าคันกำคันเร่งนี่ตัวนี้มันสิดันเขาเองอัตโนมัตินี่เห็นป่ะครับนะ ดึงดึงไม้ดึงไม้อ่ะโอเค ขออนุญาตเด้อพี่น้องขออนุญาตเด้อ เอาตีนเหยียบก่อน เพราะมือผมมันเจ็บครับผมต้องใส่ตีนเหยียบใส่มือซ้ายกระตุกครับ ผมที่ผมไม่ค่อยถนัดมือซ้ายวันไหนครับผมก็ดีเฮ็ดเป็นขาดขาดจะหน่อยเด้อกระตุกครับ ขาดขาดจะหน่อย ดึงไปเรื่อยๆครับ จนเสียงเครื่องขึ้นติดนะเดี๋ยวก่อน เอาไหมเอาไหม นั่นครับ ดังแตร่งนั่นแหละเสียงเครื่องติดแล้วมันสิดังแบบนั้นครับบางทีก็ให้เอาโชคลงโดยที่โดยที่เฮากำคันเร่ง นะครับโชคที่ดันเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็กระตุกอีกประมาณอ่าหนึ่งถึงสองครั้งก็ติดนะครับ โอ้ <laughs> ไม่ค่อยถนัด อ่าโอเคทีนี้ก็ตัวนี้ปิดก่อนพี่น้อง ปิดกรองอากาศก่อนแล้วก็สตาร์ทอีกทีนึงครับ เปลี่ยนถึงต้องสตาร์ทอีกทีเพราะว่าคันเราปิดกรองอากาศปุ๊บแล้วนี่ อ่าระบบอากาศมันสิ มันสิยังบ่ได้นะครับ นะ ครับมันต้องเขาต้องปรับจูนอีกนิดนึงครับผม เดี๋ยวก่อนเด้อผมปิดก่อน โอ้ย นะครับวันนี้ก็สตาร์ทอีกครั้งหนึ่งครับ เหมือนเดิม มือซ้าย <laughs> โอเคครับผมก็เสียงมันก็ได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคใช้ได้แล้ว <coughs> มาที่นี่ อ่าเวลาลูกค้าซื้อไปเด้อผมแนะนำเด้อครับคันเจ้าไปใส่อ่าใส่บาร์ที่สูแล้วนี่ บางที่นี่อาจจะได้ปรับเพิ่มอีกนิดนึงนะครับนะบางที่นะครับเพราะว่าคันเราประกอบใส่บาร์ที่สูแล้วนี่เครื่องมันที่ มันที่ต้องมีมีมันบอกง่ายๆคือว่ามันมันต้องใส่กำลังอีกนิดนึงนะครับในการดึงบาร์กับสู่ไอ้ดึงดึงสู่ที่ว่าเล่นๆกับบาร์นะพี่น้อง อาจจะต้องปรับเพิ่มอีกนิดนึงครับเพิ่มให้มันแห้งขึ้นอีกนะครับ วิธีปรับเพิ่มขึ้นที่สมมติว่ามันวูบมันบ่สมมติว่า เจ้าซื้อผมไปเจ้าไปใส่บาร์กับสูแล้ว เจ้าสตาร์ทเครื่องขึ้นมันดังบอกบอกบอกให้เจ้าหมุนตัวไอ้ตัว H และตัว L นะครับ ให้หมุนขยับมาด้านซ้ายตัวละนิด นิดนึงนี่ประมาณได้เท่าไหร่ประมาณสัก เอ่อสองมิลสามมิลก็ได้ครับนะ หรือว่าที่ใส่หูฟังก็ได้ครับสตาร์ทเครื่องมันน้ำเล็งมันน้ำก็ใส่ใส่หูฟังเอานะครับ อ่าเขาก็เล็งมือนึงมือนึงเขาเล็งน้ำโอ้ขอโทษ <laughs> ตามกล้องมือนึงเขาก็เล็งม่อนม่อนม่อนเขาก็หมุนน้ำม่อนม่อนสมมติมันดังบอกบอกบอกเขาก็หมุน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 ไปเรื่อยหมุนจนเสียงมันเสียงมันหายวอดเขากับพ่อเราก็ไปเราเฮ็ดแบบเดียวกันทั้งสองปุ่มเลยนะครับแค่นี้เองวิธีปรับบ่ยาก โอเคทีนี้ผมก็เทน้ำมันออกจากไอ้ ทางก่อนนะครับเพื่อที่ว่าสิจัดส่งนะครับ ครับผม ผมจะเทออกไปเหมือนเลยครับ มาที่นี่ผมก็สิเอาไปว่างไว้ให้มันเย็นก่อนให้ท่อเสียมันเย็นก่อนครับเอาเปิดพัดลมทางนะครับพอมันเย็นแล้วก็ลงกองนะครับผม อ่ะไป นะครับเดี๋ยวผมสิเดี๋ยวผมสิตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยครับมองเดียวเลยไม่ต้องขยับเนาะ เอ่อตอนนี้เครื่องผมเย็นครับผมเมื่อกี้ผมเอาไปเปิดพัดลมทางครับ <laughs> ทางเกียร์สามเลยพี่น้องเย็นแล้วครับวันนี้ผมจะทำการลงกองนะครับลงกองแล้วก็ตีไล่ซื้อนะครับอ่าเตรียมจะส่งนะ มาครับ ท่อเสียที่ว่าถอดออกนี่ก็ใส่ถุงนี้ไว้ก่อนครับนะก็เอาไปให้ลูกค้านะครับ ไว้แก้ครับเวลามันบ่มีท่อตัวนี้เนาะ ก็ใส่ถุงครับผมใส่ถุงเหมือนเดิม อ่า นี่ก็เอาตัวนี้ว่างไปทีครับปั๊บ อืม สวยงามครับผม ติด อ่าโอเค ครับวันนี้ก็ทำการติดกล่อง อ่าผมติดด้านก้นนี่ไหมครับเพราะว่า ทางบริษัทเฮ็ดติดมาบ่ค่อยแน่นครับ เอาให้แน่นหนาเลยครับผม โอเคครับประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะมาใช้ อ่าครับผมใส่ พลาสติกกันกระแทกกันหน่อยครับ ใส่ขางกล่องนะครับนะ ผมที่ห่อให้หน่อยนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ ปั๊บ นี่ครับ ดึงให้ตึง ดึงให้ตึงเลยครับ ครับ นี่ครับ ครับ ด้านล่างผมก็ใส่นะครับใส่ที่ด้านข้าง ผมเดียวอ่าตัวนี้ที่ด้านล่างครับ อ่าสมมติว่าคนส่ง ฝนตกหรือว่าไปว่างหม่องใดที่ว่าน้ำแฉะๆนะครับ กองกองกองสิได้บ่บ่เสียหายครับ เอาอันเอาตัวนี้เคลือบไปเลย ครับ ทำแบบนี้น้ำเบิดทิศครับน้ำเขาบ่ได้พี่น้อง โอเคแม่นฝนตกกะกล้องกับบ่เปียกนะครับนะการฝนได้นะครับ ที่ด้านบนไปทีนี้ เก็บริมก่อนครับเลย อุ้ย <laughs> โอเค เก็บริมเก็บริม เก็บริมขอบพลาสติกนะครับขอบพลาสติกตัวนี้ ครับ พอเก็บริมสีมุมแล้วไปที่กัน ที่แบบเก่าครับผมเที่ยวไอ้ตัวนี้ครับ ติดทีทีเลย กันน้ำครับอ่าสมมติว่าไปตากฝนตากยังกะก็บ่เปียกนะครับนะอ่ะ อ่ะโอเคครับแค่นี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยพี่น้องผมก็ส่งเลยทีนี้ครับกับติดไล่ซื้อก็ส่งเลยนะครับผม เอ่อสมัยช่วงนี้ผมขายเครื่องช่วงแรกอะผมไม่ได้เฮ็ดดีปานนี้นะครับเพราะว่ามันก็ช่วงนั้นผมก็บ่ทันมีประสบการณ์เนาะ ก็ขออภัยพี่น้องนะครับนะคนเดียวว่าสั่งของไปก่อนหน้านั้นนะครับ ช่วงหลังๆมานี่ผมก็เทดีกว่าเก่านะครับผมนะอ่าประสบการณ์มันภาพภาพเป็นเนาะภาพสอน โอเคต่อไปเราก็มาใส่รายชื่อครับผมมาที่นี่มานะครับ รายชื่อครับ รายชื่อผู้ส่งแล้วก็ ซี โอ ดี ครับอันนี้สั่งเป็นเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะ คุณ อ่าคุณวาทิตนะครับคุณวาทิตอยู่ชลบุรีนะครับผมนะ กดตีรายชื่อครับ ก่อนที่ตีรายชื่อเขาก็ต้องเอามือรีดให้มันเสมอมือก่อนครับ มันจะได้สวยงามเนาะ ครับ ติดลงไปครับผม นี่ครับ แล้วก็ติดผู้ส่งครับผู้ส่งปรีชา ร็อคแอนด์ลาวครับมีเบอร์โทรมี ไอ ดี ไลน์พร้อมพี่น้อง ถึงเครื่องมีปัญหากับโทรมาโทรมาทางเบอร์นี้นะครับหรือว่าส่งเครื่องมาซ่อมก็ส่งมาตามที่อยู่ตัวนี้นะครับนะ โอเคอันนี้ที่ด้านบนครับ ประมาณนี้ นะครับผม อันสุดท้ายก็จะเป็นเก็บเงินปลายทางครับ ซี โอ ดี ครับ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทครับ New West หกหกแปดแปด i นี่ห้าพันหนึ่งร้อยบาทได้พี่น้องคันเป็นระบบโอนเงินโอนเงินมาก่อนนี่อยู่ที่ห้าพันถ้วนนะครับ แต่ว่าส่วนมากลูกค้าที่ใส่เป็นเก็บเงินปลายทางครับยอดฮิตนะครับ โอเคเรียบร้อยพร้อมส่ง